สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องป๊อป channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาปลูกสะระแหน่นะคะ สะระแหน่อันนี้เราซื้อที่ตลาดมานะคะ ทุกคนแล้วก็มาแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำไว้ประมาณ 5 วันเขาก็มีรากนะคะ เวลาแช่น้ำก็เปลี่ยนน้ำนะคะ 2 วันเปลี่ยนน้ำ1ครั้งนะคะ แล้วก็สลัดใบที่เขาเหี่ยวแล้วก็ร่วงอะค่ะออก ก็จะได้หน้าตาสะระแหน่แบบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็จะปลูกสะระแหน่ในกระมังค่ะ ดินก็เตรียมไว้นะคะ ก็เป็นดินธรรมดาแล้วนี่แหละหมักใบไม้ผุทั่วไปเลยนะคะ ก็พรวนดินให้ดินร่วนนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะปลูกสะระแหน่นะคะ วันนี้ป๊อปจะปลูกสะระแหน่ในกระมังใบใหญ่นะคะนี่แล้วก็จะหยิบมาประมาณ 2-3 ต้น แล้วก็ปลูกเฉียง 45 องศานะคะ แล้วก็จะปลูกให้ทั่วกระมังเลยค่ะ สะระแหน่เนี่ยถ้าเราเอามาปลูกในดินก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกลงดินเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบอย่างคนที่จะปลูกแบบไฮโดรโปนิกก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จิ้มลงไปเลยนี่ค่ะทำหลุมแล้วก็กบแบบนี้นะคะ ปลูกง่ายๆค่ะสะระแหน่เพราะว่าเราทำให้เขามีรากมาแล้วนะคะ ยังไงก็รอดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยเขาจะมีแบบมีไหลข้างล่างนะคะ เดี๋ยวก็จะเต็มกระมังเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ปลูกแบบนี้เลยให้ทั่วกระมังเลยนะคะ ซื้อมากำละ10 บาทนะคะ รากขาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยาวด้วย อันนี้แช่น้ำไว้ก็อย่างที่บอกนะคะ ต้องคอยเปลี่ยนน้ำสังเกตน้ำด้วย เพราะว่าใบเขาจะเหี่ยวแล้วก็จะร่วงใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้ำจะเน่าแล้วจะทำให้ต้นของเขาเน่าแล้วไม่แตกรากนะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เขาด้วยนะคะ ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนี่ พอเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ก็ทำการรดน้ำให้เขาค่ะ เราก็จะรดน้ำให้เขาชุ่มๆเลยนะคะสะระแหน่ก็เขาก็จะชอบความชุ่มชื้นนะคะ ยิ่งถ้าปลูกครั้งแรกนี่ก็ต้องรดน้ำให้เขาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่เอาไว้นะคะ ก็ควรที่จะอยู่ในร่มก่อนนะ อันนี้มีสแลนข้างบนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาปลูกสะระแหน่แบบง่ายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ